14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ครับ ส่งมอบความรักให้กับทีมงาน
ขอบคุณครับ
ตอนเช้าครับ อีกแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เหมาข้าวนะครับ เติมพลังท้องก่อนทำงาน วันนี้เราทำการแสดงเสร็จสิ้นอยู่ที่บ้านห้วยเกิ้ง กุมภวาปี อุดรธานีนะครับ เดินทางบ่ไกลหลายครับ เดินทางไปหาพี่น้องบ้านสงเปือย กุมภวาปีคือเก่านะครับ อยู่ที่กุมภวาปีตอนเช้า ก็เลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษในจักหน่อย วันแห่งความรักนะครับ แจกกับข้าวให้กับทีมงานก่อนที่จะทำงานเก็บของเดินทางต่อนะครับ เอาเลย เอาเลย กับข้าวเป็นข้าวกล่องนะครับ เป็นข้าวกล่อง
ขอบคุณครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วพี่น้อง
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาเลย หยิบเลย หยิบเลย
เขา
ครับ คุณพี่
เอาไหม ไม่เอาเหรอ มีบ่ มีผู้ใดบ่ทันได้มาอีก ใครยังไม่ได้มาอีก มีไหม เหลือจักกล่อง พ่อเอาข้าวบ่ ฮะ <laughs> มา มา มาเร็วๆ วันนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว เร็วๆ หยิบเลย
ข้าวครับ สองคน
ทันอยู่
อุ้ย
เหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะวันนี้
หมดแล้วพอดีโยมไม่ได้กินของคุณ
เบิดแล้วบ่
เหลืออีก
อ๋อ เหลืออีกอยู่ มีใครยังไม่ได้อีก เติมเต็มกำลังใจกันไปแล้วพี่น้องนะครับ ก่อนทำงาน ก่อนปฏิบัติงานตอนเช้า อิ่มท้องก่อนนะครับ มื้อนี้เฮาเดินทางบ่ไกลหลาย มื้อนี้ไปหาพี่น้องกุมภาวาคือเก่า อยู่กุมภาวาสองมื้อ หลังจากนี้เราก็จะไปที่เคืองในยโสนะครับ วันนี้เป็นวันแห่งความรัก ส่งความรักความปรารถนาดีให้กับแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับผม 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ว่าซั่นว่าวันวัยรุ่น
พี่เจ
อ้าว คืนนี้ไปเจอกันนะครับ อยู่ที่บ้านสงเปือยนะครับ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีอีกคือเก่าเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านครับ